นิวไม่แปลกใจเลยว่าคนสวีเดนส่วนใหญ่ณตอนนี้นะคะ มีความละอาแล้วก็เบื่อหน่ายกับ ผู้อพยพแล้วก็พวกชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ประเทศเขาเนาะ ก็คืออย่างเช่นวันนี้น้องนิวไปซื้อกับข้าวแล้วก็เจอผู้หญิงนะคะ ชาวมุสลิมท่านหนึ่งเข้ามากับลูกสามคน ลูกเขาก็ผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงสองคน อายุก็ประมาณอยู่ใน ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งในระหว่างที่นิวกำลังเลือกซื้อผักโซนผักกับโซนผลไม้จะอยู่ใกล้กันเนาะที่อีกาแมสตา ศูนย์ขายร้านขายกับข้าวที่ใหญ่ที่หนึ่งเนาะ ในระหว่างที่นิวกำลังเลือกซื้อผักเนาะ ก็ เพเห็นนะเพราะอยู่ใกล้ๆกันเนาะผู้หญิงคนนี้นะคะ เดินพาลูกไปที่ชั้นเกี่ยวกับขายผลไม้ก็คือกล้วยกล้วยหอมเนาะ คือคุณเธอนะคะ หยิบกล้วยนะคะ ในเครือหวีเนาะแล้วก็ปอกแจกลูกของแต่ละคน แจกลูกของเขาเนาะทั้งสามคน ตัวเขาเองรวมทั้งตัวเขาเองด้วยนะคะ แกะแบบว่าแบ่งฉีกอะคนละลูกแล้วก็ยืนทานกล้วยกันอยู่ตรงล็อกของชั้นขายผลไม้เนาะ ซึ่งนิวสังเกตนิวก็รู้สึกแบบ ไม่โอเคอะแล้วก็คนรอบข้างก็ยืนส่ายหัวแต่ไม่มีใครพูด นิวก็เลยตัดสินใจเดินไปถามเขาว่าคุณกล้วยที่คุณแกะแจกจ่ายให้กับลูกๆของคุณ รวมทั้งตัวคุณเองอะ ที่ยืนทานกันอยู่เนี่ยคุณจ่ายเงินกันหรือเปล่า แล้วเขาก็ตอบนิวว่า คือมันของฟรีเขาเขียนว่าของฟรี นิวก็เลยถามว่าไหนให้ฉันดูหน่อยว่ามีป้ายไหนที่ระบุว่ากล้วยเนี่ยเป็นกล้วยฟรี คุณสามารถ นำมาทานได้แบบไม่ต้องจ่ายเงิน คือนิวก็จี้ถามเขาเนาะปรากฏว่าเขาไม่ตอบนิวเขาเดินหนีนิวไปเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งลูกเอาไว้ยืนทานกล้วยกันอยู่สามคน คือเขาเดินแบบเดินไปอีกล็อกนึงเนาะนิวก็เลยบอกกับเด็กๆลูกของเขานะคะ ซึ่งแบบยืนงงแล้วก็ยืนทานกล้วยอยู่เนาะนิวบอกว่า คุณอ่านหนังสือกันออกไหม และลูกชายคนโตเนาะเขาบอกว่าอ่านออก มันไม่มีนิวก็เลยบอกว่าเห็นไหมว่ามันไม่มีป้ายว่าคุณสามารถหยิบทานได้ฟรีๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องจ่ายเงิน รอบหน้าคุณจะต้องจ่ายเงิน เพราะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันไม่ดี มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นิวก็คุยคุยกับเด็กเขาอะเนาะ ปรากฏว่าเด็กทั้งสามคนเอากล้วยวางไว้ที่ชั้นที่ขายกล้วยเนาะ แล้วก็วิ่งตามแม่ไปเนาะ นิวก็เดินมาที่อ่าแคชเชียร์ที่จะรอจ่ายเงินปรากฏว่าเขาก็ออกกันไปข้างนอก ซึ่งตัวแม่ยืนรอยืนแบบออกไปนอกร้านเนาะ มันเป็นกระจกใสนิวก็เห็นเนาะ แล้วลูกก็วิ่งตามไป และนี่คือสาเหตุที่นิวเห็นบ่อยมากว่าชาวนะคะ อพยพหรือว่าคนที่ลี้ภัยย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนอ่ะพอเป็นร้านกับข้าวชอบชอบไปเอาผลไม้แล้วก็ให้ลูก ให้ลูกตัวเองทานโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินแบบลักไก่เนาะแล้วก็พนักงานที่นี่เขาแบบชิวๆอ่ะเขาไม่ได้มานั่งเช็คมานั่งอะไรเนาะแต่ตรงเนี้ยมันไม่ดีแล้วก็ทำให้ลูกค้าที่อยู่เห็นไปมาเนาะมีความละอากับพฤติกรรมของกลุ่มคนพวกนี้มากๆ ซึ่งตัวเองตัวนิวเองก็รู้สึกว่า ทำไมถึงแบบว่าคือแบบ คือเอาทุกดอกอะอะไรที่มันสามารถเอาเปรียบได้สามารถที่จะแบบว่าใช้กลโกงได้ทำนิสัยแบบนี้ได้คือเอาทุกอย่าง ซึ่งคนพวกนี้นะคะได้เงินได้เงินของรัฐบาล เด็กได้เงินรัฐบาลด้วยนะคะ เงินช่วยเหลือ ซึ่งอาจจะได้เงินอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วย มันเป็นอะไรที่แบบว่าคนที่นี่เขาถึงได้รู้สึกแบบเหนื่อยใจแบบว่าเขาเสียภาษีให้พวกคุณมาแล้วคุณยังมาทำพฤติกรรมแบบนี้เนาะแล้วนิวก็ไม่แปลกใจเลยว่าตามล็อกที่ขายเนื้อต่างๆ มีการล็อกกุญแจเนาะเพราะเป็นอย่างนี้นี่เอง ซึ่งนิวอยากจะมาแบ่งปันค่ะ เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม แล้วถ้าเจอเพื่อนๆเลือกที่จะไปพูดหรือว่าเลือกที่จะแบบว่าไส่หัวแล้วก็เดินชิวๆไปแบบว่า เหมือนคนสวีเดนบางคนเนาะรู้สึกไม่โอเค แต่ไม่กล้าที่จะไปพูด แต่ก็รู้สึกแบบละอากับบุคคลพวกนี้นะคะนิวก็อยากจะมาฝากไว้ค่ะ แล้วก็แบ่งปันเนาะคลิปแรกหลังจากที่นิวกลับจากเมืองไทยเนาะโอเคค่ะ